สวัสดีวันพุธครับ อ่าวันนี้มาเจอช่างแกะอีกคราหนึ่งนะครับนะ วันนี้ช่างแกะจะเอามีดชนเผ่านะครับ มีดชนเผ่ามา มาขายนะครับนะ เป็นมีดชนเผ่าหลุดจองนะครับนะ อ่าที่จริงผมจะผมทำส่งนะครับ ทางส่งทาง จังหวัดตากนะครับนะตามเอ่อ แถวแม่สอดอุ้มผางอะไรพวกนั้นนะครับนะเดี๋ยวมันจะเป็นมีดชนเผ่านะครับ ปาปากายอนะครับ หรือว่ากะเหลี่ยงนะครับนะ รุ่นนี้นี่ทำพิเศษนะครับนะจะใหญ่กว่าธรรมดาหน่อยนะครับนะ ความยาวมันสิบสามนิ้วนะครับนะ สิบสามนิ้วเขาจะเอาเนี่ยเขาเขาใช้เดินป่านะฮะนะเขาใช้เดินป่าสันหนาขนาดนี้เลยนะครับนะ สันหนานี่เป็นสิบมิลนะครับนะ สันหนาเนี่ยประมาณเนี่ยครับเนี่ยครับ เก้ามิลสิบมิลเลยนะครับนะเก้ามิลสิบมิลเลยละหนาเลยละอันนี้นะเขาเอาเขาใช้เดินป่านะครับ พวกปะปากยอนะครับกะเหลี่ยงทางนั่นนะทางพม่านี่แหละแต่ไม่ได้ขายข้ามเขตนะครับนะขายให้พ่อค้านะครับพ่อค้าฝั่งเราเนี่ยนะครับนะแถวแม่สอดอุ้มผางเนี่ยเขาสั่งไปนะครับ สั่งไป จะขายให้ ตามแนวชายแดนนั่นแหละนะ ทีนี้ว่า พอช่วงหลังเนี่ยนะครับเอาสั่งมาสองสองหีบนะครับสองสองกล่องนะครับกล่องละเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเล่มนะฮะนะ ก็สั่งไว้ ก็เอาไปกล่องเดียวนะครับพอดี ช่วงนี้ครับช่วงหลังนะครับไอ้ พวกกะเหลี่ยงพวกปาปากยอฝั่งโน้นนะครับเขาย้ายถิ่นฐานไงครับนะเขาย้ายค่ายย้ายหมู่บ้านกันนะเพราะว่าเขาโดนเครื่องบินโจมตีไงครับนะเขากลัวเครื่องบินนะครับพวกทหารพม่าเดี๋ยวนี้เขาใช้กำลังทางอากาศนะครับเข้าบดขยี้พวกกะเหลี่ยงนะครับเมื่อก่อนนี่สู้กันตามภาคพื้นดินนะครับนะกะเหลี่ยงจะจะได้เปรียบนะครับก็จะมีค่ายมีหมู่บ้านอยู่ประจำนะครับอยู่ เป็นหลักแหล่งนะครับตอนนี้ต้องย้ายหนีนะครับนะเพราะว่ากำลังทางอากาศนี่เขามาทิ้งระเบิดไงครับนะก็หนีตายเข้าฝั่งไทยบ้างเข้า หนีไปทางฝั่งพม่าบ้างโยกย้ายไปมันไม่อยู่เป็นที่เป็นทางนะครับพ่อค้าก็เลยชะลอการขายนะครับทีนี้ก็สั่ง เอาไปไม่หมดนะครับนะก็เหลือไว้นะครับเหลือไว้ก็ ก็มาขายต่อนี่แหละนะให้ เอฟ ซี ช่างแกะนะครับ เป็นมีดมีดปลายวายนะครับอันนี้เขาเรียกว่ามีดปลายวายนะครับนะ อันนี้น้ำหนักดีนะครับใช้ฟันต้นมงต้นไม้ได้นะครับต้นไม้ใหญ่ได้น้ำหนักดีนะครับนะ ใช้ต่อสู้ป้องกันตัวเดินป่านะครับนะ อันนี้อันนี้มาตรฐานของของเขานะครับอันนี้ที่จริงเนี่ยตัวนี้นะสิบสองนิ้วนะครับยาวสิบสองนิ้วนะครับนะ ก็อันนี้ขายขายในฝั่งไทยเนี่ยครับนะขายให้ เอฟ ซี ช่างแกะ ให้ให้ชนเผ่านะครับพวกพวกเนี้ยครับ พวกอีก้อมูเซอร์พวกอ่ามงนะครับอีก้อมูเซอร์ลาฮูนะครับนะ กะเหรี่ยงปาปากายอหรือว่า อ่าลีซออะไรพวกนี้นะครับที่ ที่อยู่บนเขาบนดอยในป่านะครับเขาใช้กันนะครับมีดแบบนี้ ใช้ตัด สับฟากสับไรนะครับนะ ก็ใช้ประโยชน์ไปไล่ไปนาไปสวนได้หมดนะครับส่วนอันนี้ก็เป็น มีดเนี่ยครับเอ่อมีดปลายไว้นะรุ่นรุ่นเล็กนะครับอันนี้สิบนิ้วนะครับอันนี้ก็ทำขายมีฝักนะครับมีฝักแบบนี้ครับนะทำขายมีฝักเรียบร้อยนะครับอันนี้นะ อันนี้จะพิเศษนะครับมันจะเป็นเหล็กแบริ่งนะครับนะ ผมขายนะฮะผมขาย หนึ่งพัน บาทนะครับนะอันนี้มันจะเป็นเหล็กแบริ่งอันนี้ขายเท่าไหร่นะหกร้อยใช่ไหมเนี่ยหกร้อยนะครับเนี่ยนะ หกร้อย เมื่อก่อนก็ขายห้าร้อยก็มีนะครับแต่ว่ารุ่นใหม่เนี่ยไม่ได้แล้วครับตอนตอนรุ่นเก่าเนี่ยช่วงแล้วนี่ขายห้าร้อยนะขายหมดเกลี้ยงไปเลยนะฮะอันนี้มันออกมารุ่นใหม่นะครับสร้างใหม่นะครับค่าแรงมันก็เพิ่มขึ้นนะครับ แม่เรื่องค่าแรงนี่อีกหน่อยเนี่ยนะขึ้นมาเป็นสี่ร้อยห้าร้อยนี่ช่างแกะคงจะ คงจะยืนยืนอยู่แบบเก่าไม่ได้แล้วครับนะต้องต้องปรับ ปรับตัวไปตามสถานการณ์อย่าว่ากันนะครับนะแต่ว่าไม่เป็นไรมันยังไม่ถึงเวลานะครับเดี๋ยวก็ ดูช่องทางที่ว่ามันลดรายจ่าย รายรายจ่ายลด ประหยัดทางไหนได้บ้างนะครับนะพวกถ่านพวกเขื่อนเดี๋ยวนี้ก็ห้ามเผานะครับอันนี้นะสิบสามนิ้วนะสิบสามนิ้วนี่ผมขายเจ็ดร้อยนะครับนะนะ อันนี้นะสันหนาปึ๊กเลยนะครับนะ อันนี้ ดีกว่าอีโต้ด้วยซ้ำนะฮะอีโต้นี่หัวตัดนะครับความหนาเข้ากันอันนี้ปลายแหลมนะครับสามารถใช้ขุดใช้ ใช้แทงหน่อไม้ได้นะครับใช้ป้องกันตัวใช้ต่อสู้ป้องกันตัวได้นะครับอันนี้เจ็ดร้อยบาทนะครับนะความคมก็ เฉียบขาดนะครับนะความคมนี่ไม่ต้องกลัวนะครับนะ เดี๋ยวผมจะลองปาดกระดาษให้ดูครับมีดหนาๆแบบนี้นะครับนะหนาๆแบบนี้ดูนิ้วนิ้วผมนะครับนะดูดินสอแล้วกันเนาะเทียบกับดินสอนะครับ นะนะนะ เนี่ยครับเนี่ยไม่ใช่บางๆนะเนี่ยพี่ลองเทียบดูนะครับนะ อันนี้เป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็กเอ่อเป็นเหล็กแหนบรถเบนซ์นะครับนะรถเบนซ์รถเบนซ์ลากไม้ซุงสมัยโบราณนะครับนะพวกรถจอหนังรถไอ้รถที่ว่าลากไม้ซุงออกจากป่านะครับนะเป็นเหล็กดีมากนะครับนะดูดูดูมันคมนะครับ เนี่ยครับราวมีดโกนเลยนะครับนะ ที่ชนิดที่ว่า อ่า โกนขนหน้าแข้งได้เลยก็แล้วกันนะครับนะก็ เรื่องคมนี่ไม่มีปัญหาอันนี้ผมแบบ ฝนแบบคล้ายๆแบบฟันไม้นะครับนะ ฝนแบบฟันไม้นะครับนะ ฝนแบบฟันไม้ รุ่นรุ่นนี้รุ่นนี้นี่จะคมเฉียบกว่านะครับนะ อันนี้เป็นเหล็กแบริ่งนี่นะอันนี้ก็หายห่วง นะครับอันนี้ก็คมเหมือนกันนะครับอันนี้ มันเป็นน้ำมัน ก็คมเหมือนกันนั่นแหละครับ เนี่ยครับผลเพิ่มได้อันนี้ก็เฉียบขาดเลยนะครับนะ ก็ เจ็ดร้อยบาทนะครับเท่ากับขวานนั่นแหละมุยผมก็ขายเจ็ดร้อยบาทอันนี้มีดนะครับนะ มีดจะใช้งานนะครับไม่มีฝักนะครับอย่าอย่า อย่าถามมานะครับผมไม่ไม่ได้ทำฝักใส่ให้นะเพราะว่ามันมันใหญ่นะครับนะเวลาส่งเวลาอะไรนะเวลาส่งผมอยากจะขายให้แบบว่าราคาประหยัดนะครับนะ ถ้า ถ้าใส่ฝักใส่อะไรราคามันจะขึ้นพันมานะครับนะก็ไม่อยากจะให้ขายแบบนั้นนะครับ อันนี้เมื่อกี้ก็ฟันมาทีละ เนี่ยครับ ชวบชวบชวบเลยแหละ นะครับ ก็
ที่ฟันเนี่ยไม้เนื้อแข็งเลยนะ
<laughs> ไม้เนื้อแข็งเนี่ยอันเนี้ย อันนี้ไม้นี่เลยนะนะไม้สาทรเลยนะครับ
ใช่แล้วไม้สาทร
แต่ทีนี้ว่ามันมันมันเอาไปทำอะไรไม่ได้ครับนะ ก็ฟันเล่นเอาไปมาฟันเล่นนะฮะ ก็อย่างว่านะครับ ความคมก็ ยังเหมือนเดิมนะครับนะ อันนี้ถ้าเห็นแล้วนะครับนะ มีโอกาสก็ซื้อไว้นะครับ คุ้มค่าเลยนะครับ อันนี้นะ เล่มเดียวเนี่ยครับนะชั่วลูกชั่วหลานเลยแล้วก็แล้วกันนะครับ อันนี้นะจะบอกให้ครับ ซื้อซื้อตอนนี้นะครับนะ ผมมีอยู่เจ็ดสิบเล่มนะครับนะ มีอยู่เจ็ดสิบเล่มอันนี้นะ แต่ว่าพ่อค้านะครับพ่อค้า เขาก็ ถามมาเหมือนกันนะครับ บางทีเขาก็จะเอาไปที สามสิบสี่สิบเล่มนะครับนี่ผมจะเอามาบอกให้ เอฟ ซี ผมก่อนไงครับนะ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเขาเขาเหมาไปหมดแล้วก็ยังไม่มีขายแล้ว ทีนี้ว่าเวลาทำก็ต้องทำทีละเยอะๆครับ ทำเป็นชุดใหญ่ออกมานะครับ มันจะได้ราคามันจะได้ราคาขนาดนี้ครับ ถ้าเราทำนะสามสี่เล่มนี่ราคามันจะแพงนะครับ อันนี้อันนี้ลองไม้ไปแล้วเนาะเดี๋ยวลอง เหล็กดู นี่นะครับ นี่นะครับพี่นะ ดีจริงๆครับอันนี้เหล็กนี่ไม่ต้องกลัวครับ เนี่ยครับเห็นเห็นเลยเนาะ ครับ นะครับ ไม่ดีนะไม่ดีนะไม่เอามาขายนะครับนะครับ พวกนี้นะครับพวก ค้าขายทางพวกนี้ครับพวก กับพวกกะเหรี่ยงพวกปลาปากายอพวกนี้นะครับเขามีพวกนี้เนี่ยมี มีวิชาคมนะครับถ้าเราทำไม่ดีนะทำแบบชุยๆไปเลยเดี๋ยวเขาแช่งเอานะครับ <laughs> พวกนี้นะ อ่าแช่งเอาอ่า นะครับ ก็อย่างดีแล้วนะครับ อันนี้ไม้เนื้อแข็งนะครับนะไม่ต้องไม่ต้องนับว่าไอ้ ไม้เนื้ออ่อนที่ว่าหรือว่าไม้สดๆไม้ไผ่นะครับนะ ก็ สุดยอดเลยครับนะครับก็เดี๋ยวถ่านเดี๋ยวแบตเตอรี่มันจะหมดนะแบตเตอรี่มันจะหมด ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับนะเอาหอมปากหอมคอนะครับ ก็ ใช้ได้หมดนะครับนะ อันนี้เหล็กแบริ่งนะครับเหล็กแบริ่งนี่หนึ่งพันบาทนะฮะ อันนี้ก็แหนบแหนบนี้ครับแหนบเบนซ์นะฮะ แหนบเบนซ์นี่ก็หกร้อยบาทนะฮะนะรวมส่งแล้วอันนี้ก็เจ็ดร้อยบาทนะครับนะครับผม ก็ความความกว้างความยาวความ อันนี้ก็ดูเอาเองนะครับนะมีอยู่สามขนาดนะครับนะ นะฮะใหญ่เล็กกลางนะครับนะก็ราคาก็พอซื้อหากันได้นะครับ ก็มี อ่ารีบๆเอานะครับรีบๆเอาครับนะ ก่อนนี้พ่อค้าเขาจะซื้อไปขายต่อนะครับนะครับวันนี้ช่างแกะก็มาบอกข่าวดีให้ เอฟ ซี ช่างแกะนะครับนะ ก็ สนใจก็โทรมาเลยครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า ห้า สี่ เจ็ด สอง สอง ศูนย์ นะครับ ไลน์ก็ ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ครับวันนี้อำลาก่อนนะครับสวัสดีครับ
มันจะ